ล่าสุดปภค่ะเดินหน้าจ่ายเบี้ยเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยต่อเนื่องแล้วก็โอนเบี้ยเป็นครั้งที่แปดแล้วนะคะรวมว่าสองร้อยหกสิบสามล้านบาทครอบคลุมในพื้นที่สี่จังหวัดค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอัปเดตความคืบหน้าการจ่ายเบี้ยเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และว่าในวันที่แปดธันวาคมเป็นครั้งที่แปดของการโอนเบี้ยเยียวยาแล้วนะคะโดยปภ.แล้วก็ธนาคารออมสินก็โอนเบี้ยให้กับผู้ประสบภัยที่ลงทะเบียนแล้วก็ผ่านการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยรวม สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ ครัวเรือนค่ะก็รวมเป็นเบี้ยว่าสองร้อยหกสิบสามล้านบาทในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ภาคกลางรวมสี่จังหวัดค่ะได้แก่ songkhla นครปฐมนครสวรรค์แล้วก็สุพรรณบุรีแล้วก็ที่ songkhla ก็แบ่งเป็นอำเภอหาดใหญ่เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือนนครปฐม ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนนครสวรรค์ สามพันสองร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนแล้วก็สุพรรณบุรี สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนค่ะโดยโอนเบี้ยผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนซึ่งเบี้ยก็จะเข้าบัญชีตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือตั้งแต่ละว่าแล้วนะคะช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ
อืม ปัจจุบันนี้นะคะก็ในวันที่แปดธันวาคมนะความคืบหน้าปภ.แล้วก็ธนาคารออมสินก็ได้มีการโอนเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้วเนี่ยเจ็ดครั้งในเก้าจังหวัดภาคใต้โดยที่จังหวัด songkhla ก็มีจำนวนสาม สามหมื่นขออภัยค่ะ สามแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้าครัวเรือนเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือนที่จังหวัดตรังนะคะสองร้อยแปดสิบเจ็ดครัวเรือนจังหวัดนครศรีธรรมราช สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบห้า ครัวเรือนที่จังหวัดนราธิวาส เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนค่ะจังหวัดปัตตานี เจ็ดพันสองร้อย ขออภัยค่ะ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า ครัวเรือนที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ห้าพันสี่ร้อยสิบสาม ครัวเรือนและก็ที่จังหวัดยะลา สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือนที่จังหวัดสตูลกา สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนแล้วก็สุราษฎร์ธานี หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้า ขออภัยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือนโอนเบี้ยไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะคะเนื่องจากว่าบัญชีเนี่ยไม่ปกติอยู่ก็คืออยู่ระหว่างการรอปรับปรุงข้อมูลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเร่งจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดบางบัญชีเนี่ยอาจจะพร้อมเพย์อาจจะไม่พูกไม่ตรงอยู่เลยนะคะก็ให้แค่ไปเร่งจัดการเจ้าหน้าที่จะได้เร่งเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ไม่ตรง อืม เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองนะ
อืม
ก็ไปติดต่อที่ธนาคารไหนก็ได้เพื่อจะผูกบัญชีโดยเร็วถ้าเกิดใครนึกไม่ออกถ้าเกิดมีแอปโทรศัพท์
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าไปที่แอปโทรศัพท์ของตัวเองแล้วก็ไปเช็คพร้อมเพย์ได้ก็จะได้รู้ว่าพร้อมเพย์ของตัวเองนั้นผูกอยู่กับบัญชีไหนเพื่อจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร็วที่สุดนะคะแล้วก็เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการรับเบี้ยผู้ประสบอุทกภัยได้ค่ะผ่านช่องทางเข้าไม่ถูกก็เข้าไปที่ Google เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เช็คเงินเยียวยาน้ำท่วม
เออปีหกแปดอ่าใช้ไปเลยมันก็จะขึ้นเป็นอันแรกๆอยู่แล้วห้าไม่อยากเลยนะคะพิมพ์ใน Google
อ่าพันนี้ก็ได้ อ่า เป็นลิงก์อยู่แล้วนะพอเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บก็กดไปที่
ถูกต้อง
ช่องหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรื่องก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองไปเท้าหันและก็สามารถแจกได้
ค่ะ ใช่ เท่านั้นเลยค่ะถ้าสมมติพาเข้าไปแล้วแล้วเนี่ยยังอยู่ในอ่าช่องแรกอยู่เลยสีแดงๆแต่ว่าถ้ามันเขียนคำว่ารอดำเนินการนั้นไม่ต้องกังวลนะ
อืม มัน
ก็ยังยังมีสิทธิ์อยู่เลยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าของใครมีปัญหาระบบก็จะโชว์เลยว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรโอนเบี้ยไม่สำเร็จอะไรพวกเนี้ยก็คอยไปติดต่อแต่ว่าถ้ายังขึ้นมาบางทีบางคนกังวลใจไงเข้าไปเลยเอ๊ะทำไมอยู่อันแรกอยู่นานจังแล้วแต่ว่าถ้ามันเขียนว่ารอดำเนินการก็ไม่ต้องกังวลนะคะรอสักเดียวใจ
ค่ะ เออ นั่นแหละ